สวัสดีเพื่อนๆเทรดเดอร์นะครับ คลิปนี้นะฮะผมจะมาสอนวิธีการเช็คเทรนด์นะครับว่าเทรนด์ตอนนี้เป็นยังไงนะครับ3ขั้นตอนในการเช็คเทรนด์นะครับสำหรับมือใหม่แล้วก็มือเก่านะครับอย่างแรกเลยนะฮะให้เพื่อนๆเนี่ยเปิดกราฟขึ้นมานะครับ อาจจะดูจาก High Time Frame ก่อนนะครับข้อแรกนะครับดูว่าตอนนี้เพื่อนๆเทรดสินทรัพย์อะไรนะครับถ้าเกิดว่าเทรดทองนะครับอาจจะต้องดู High Time Frame นะครับในการ Day Trade อย่างเช่น1ชั่วโมงนะครับหรือว่า4ชั่วโมงก่อนนะครับเปิดไปนะครับ สำหรับทองคำตอนนี้นะฮะภาพรวม Time Frame H4 หรือว่า4ชั่วโมงนะครับเรามาอ่านกราฟกันดูก่อน นะครับอย่างแรกเนี่ยจะเห็นว่าตัวกราฟราคาทองคำนะครับมีการสร้างนะครับ low ที่สูงขึ้นนะครับนะเราเรียกว่า higher low นะครับ แล้วก็มี high ที่สูงขึ้น นะครับเราเรียกว่า higher high นะครับแล้วก็มี higher low นะครับลักษณะของการปรับฐานนะครับสร้าง high นะครับแล้วก็ low ที่สูงขึ้นแบบนี้เราเรียกว่านะครับการปรับตัวขึ้น นะครับนะหรือว่าแนวโน้มขาขึ้นนั่นเอง นะครับ อ่านจากอะไรได้อีกอ่านจากเรื่องของการ break trend ก่อนหน้าอย่างเช่นเราเชื่อมนะครับเส้นเทรนนะครับ high เชื่อม high ลงมาแบบนี้ นะครับแล้วเห็นว่าถ้าเกิดว่ามีจุด break trend ขึ้นมานะครับรวมถึงมีการสร้าง high ที่สูงขึ้นนะครับ นะครับมี low ที่สูงขึ้น อย่างนี้เราเรียกว่าเทรนขาขึ้นนะครับนะ เวลาดูกราฟนะครับถ้าเกิดว่าเป็นเทรนชัดเจนเนี่ยกราฟจะต้องมีลักษณะของการปรับฐานและยกตัวขึ้นแบบนี้นะครับ แบบขั้นบันไดแบบนี้ นะครับนะเราถึงจะเรียกว่าเทรนขาขึ้นทีนี้นะครับสังเกตจากอะไรได้อีกนะครับสังเกตจากนะฮะเส้นค่าเฉลี่ยก็ได้สำหรับคนที่ใช้ EMA นะครับอาจจะดูจากเส้นค่าเฉลี่ยนะครับที่25วันกับ50วันย้อนหลังก็ได้นะครับหรือว่าดูนะฮะเส้น50กับเส้น200ก็ได้นะครับยกตัวอย่างเช่นตรงนี้นะครับใช้ EMA ดูนะครับ ผมจะใช้เป็น EMA นะครับ นะฮะ50วันกับ200วันนะครับใน time frame 1ชั่วโมงกับ4ชั่วโมงนะครับ เป็น EMA นะครับ moving average นะครับนะ exponential นะครับ นะครับผมจะเพิ่มเป็นค่า50วันนะครับ กับ200วันนะ50ผมจะใช้เป็นเส้นสีฟ้านะครับ ส่วนเส้น200วันเนี่ยผมจะใช้เป็นเส้นสีเขียว ตรงนี้ใช้ดูอะไรใช้ดูเทรนนะครับนะ นะครับนะทีนี้ดูนะครับวิธีการนะครับ เส้น50วันกับเส้น200นี่บอกอะไรนะครับ200ก็คือเทรนนะครับนะเส้นบอกเทรนนะครับนะถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยยืนเหนือ2เส้นนี้ถือว่าเป็น up trend นะครับนะเช่น H4 ตอนนี้เราจะเห็นว่าในมุมของตัวกราฟเทคนิคก็คือมีการสร้างอะไรครับ higher low กับ higher high นะครับนะ นะมี high กับ low ที่สูงขึ้นแสดงว่าเป็นลักษณะของการปรับฐานขึ้นนะครับนะแล้วอยู่เหนือเส้น EMA เนี่ยก็ถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับส่วน time frame ที่เล็กลงมาอย่างเช่น 1 ชั่วโมง นะครับมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง 1 ชั่วโมงเรียกว่ามี golden cross นะครับนะซึ่งเป็นลักษณะของการตัดกันของเส้นค่าเฉลี่ยขึ้น นะครับเรียกว่าการ นะครับปรับตัวขึ้นเส้น 50 เนี่ยตัดเส้น 200 ได้เนี่ยนะครับเป็นลักษณะของการเปลี่ยนแนวโน้มนะครับจากขาลงเป็นขาขึ้นนั่นเอง นะครับถ้ายังยืนขึ้นแบบนี้อยู่ก็ถือว่าเป็น up trend นะครับแล้วเส้นเล็กกว่านี้ล่ะครับ time frame เล็กกว่านี้ก็นะครับดูได้นะครับนะ ดูได้ตั้งแต่ 15 นาทีขึ้นไปเลยนะครับแต่ว่าเราควรดูลักษณะของ higher low กับ higher high ของกราฟก่อนนะครับตั้งแต่ H4 นะครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาดู 30 นาทีนะครับมีการตัดกันขึ้นนะฮะแล้วก็ยังเป็นเทรนขาขึ้นอยู่นะครับเห็นไหมกราฟเนี่ยอยู่บนเส้น EMA 200 อยู่นะครับก็ถือว่าเป็นเทรนขาขึ้นนะครับเห็นไหมครับ นี่เลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นวิธีการสังเกตกราฟนะครับเพื่อนๆต้องรู้ว่าตอนนี้นะฮะ time frame ใหญ่เช่น H4 หรือว่า H1 เนี่ยเป็นยังไงนะครับมีการยก low ไหมนะครับถ้ากราฟลงมาต่ำกว่า low ของ H4 ได้นะครับนะแสดงว่าอาจจะเปลี่ยนเป็นขาลงเพราะฉะนั้นนะครับก็อาจจะเปลี่ยนแผนหรือว่าเปลี่ยน setup ในการเทรดนะครับนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ถ้าเกิดว่ากราฟหลุดตรงไหนถึงมองว่าลงต่อนะครับแล้วเปลี่ยนแนวโน้มนะครับผมก็จะมองดูบริเวณ low ของ H4 นะครับนะ ถ้าหลุด 3310 ได้จึงถือว่าเป็นนะครับการปรับตัวลงนะครับ นะเพราะฉะนั้นก็จะเป็น setup แบบนี้นะครับ นะแต่ถ้ายังไม่หลุดนะครับภาพรวม time frame ใหญ่นะครับ H4 ยังคงเป็นการปรับฐานหรือว่าการยก low อยู่นะครับก็ยังมองเรื่องของการไปต่อนะครับแบบนี้นั่นเอง ครับมีการ break trend นะครับ มีการยกนะครับ high แล้วก็ low ขึ้นนะครับนี่ low ต่ำสุดตรงนี้ high สูงขึ้น low สูงขึ้นนะครับแล้วก็มองเรื่องของการไปต่อ นะครับแต่ถ้าหลุดเราก็จะเปลี่ยนแผนนะครับจาก buy เป็น sell ลงไปนั่นเองนะครับลงไปเก็บที่ low ก่อนหน้านะครับใน time frame ใหญ่อย่างเช่น 4 ชั่วโมงนะครับแบบนี้นะครับ